ข้อดีของการปลูกหอมบั่วเลยสำหรับนงนะคะ ก็คือข้อแรกปลูกง่าย ดูแลง่ายนะคะ ข้อสองก็คือเรามีผักไว้กินในครัวเรือนไม่ต้องกลับไปซื้อผักที่ตลาด ข้อสามก็คือพอนงปลูกเป็นอาชีพแบบนี้ก็คือนงไม่ต้องกลับไปซื้อต้นพันธุ์ซ้ำอีกแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องต้นพันธุ์เลย ข้อสี่ขายง่าย แล้วเรามีหอมขายอยู่ทุกฤดู ทุกฤดูเลยค่ะพี่อรุณ ขายได้ตลอดทั้งปีเพราะเพราะนงสามารถที่จะปลูกได้ทุกฤดูแล้วมันงาม อะไรที่มันเป็นของกิน มันกินแล้วมันก็หมดไปนะคะพี่อรุณ
จ้ะ
มันไม่ตัน เพราะเรากินอยู่ทุกวันทำอาหารอยู่ทุกวันนะคะตราบใดที่ยังมีคนกินเราก็ยังขายของได้เหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อชื่อเล่นชื่อนงนะคะ พิกัดของสวนนะคะ บ้านนนเมืองน้อย ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ เราปลูกหอมแบบนี้ในพื้นที่ประมาณกี่กี่ไร่กี่
ตอนนี้ที่ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือสองไร่ค่ะ
สองไร่
ก็จะมีขยายไปเพิ่มอีกหลายไร่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ มันเป็นสายพันธุ์อะไรคะพี่นง
จากตัวนี้เป็นหอมบั่วเลยค่ะ หอมบั่วเลยซึ่งเป็นหอมพันธุ์โบราณพื้นบ้านของเรานะคะ
หอมบัวเลย
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหอมแบ่งเลย คนทั่วไปจะรู้จักหอมแบ่งสายพันธุ์ทั่วไปก็คือที่ขายตามท้องตลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนั้นก็คือเรียกว่าหอมแบ่ง หอมแบ่งก็จะมีหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นหอมแบ่งพันธุ์ลับแล หอมแบ่งพันธุ์โคราช หอมแบ่งพันธุ์นครพนม ซึ่งตัวนั้นก็คือปลูกจากหัวแห้งนะคะ ที่เราคุ้นเคยที่เราเห็นขายตามท้องตลาด ตัวนั้นจะอายุสั้นประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะคะ จะลงหัวเหมือนกระเทียม
ค่ะ
เป็นอ้วนๆนะคะ หัวป่องๆ ถ้าดูแลไม่ทันเขาจะลงหัว ต้องต้องนำหัวแห้งนะคะ มาปลูก ส่วนหอมบั่วเลยเอกลักษณ์ของเขาก็คือปลูกด้วยต้นสดอายุพันสองเดือนขึ้นไปนะคะ จะใช้ต้นสดปลูก แล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่ ตัวนี้หอมบั่วเลยจะไม่ลงหัวนะคะ เราจะกินทั้งลำต้นทั้งใบ แล้วก็ฤดูหนาวจะมีดอกให้เก็บกินนะคะ ผัดใส่ตับใส่หมูได้ แล้วก็ข้อดีของเขาคือปลูกได้ทุกฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน
อ๋อ
ฤดูฝน ฤดูหนาวนะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกสภาพดินค่ะ
พี่นงปลูกหอมบั่วเลยตัวนี้มานานหรือยังอะคะ
อ่าน้องเพิ่งเริ่มปลูกเมื่อช่วงต้นปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ ช่วงต้นปี
อ๋อ ก็ไม่นานเนาะ
ยังไม่นานค่ะ
แต่ทำได้สวยงามมากเลยนะ
ยังไม่ถึงปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มือใหม่ค่ะ
มือใหม่ <laughs> ทำไมมือใหม่ทำได้สวยขนาดนี้ พี่นงถือว่ามันปลูกยากไหมคะหอมบั่วเลย
ถ้าเปรียบเทียบกับหอมแบ่งนะคะ หรือว่าหอมตามท้องตลาดที่พี่ๆเห็นในตลาดสดนะคะ ตัวนั้นเปรียบเทียบแล้วนงคิดว่ามันปลูกง่ายกว่ากันเยอะมากค่ะไม่ต้องกลับไปซื้อหัวพันธุ์เพิ่ม
ค่ะ อืม
หรือว่าซ้ำๆค่ะ
เราปลูกรอบแรกเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ตัวเองได้เลย
ใช่ ไม่ต้องเอาไปถอน ไม่ต้องเอาไปแขวน ไม่ต้องเก็บหัวแห้ง คือมันมีต้นสดในกระถางในเข่งเราแล้ว ไม่ว่าเขาจะอายุสองเดือนสามเดือนสี่เดือน เราก็สามารถที่จะถอนไปขยายปลูกต่อได้เรื่อยๆ จากต้นพันธุ์ที่เรามีอยู่แล้ว หอมบั่วเลยตัวนี้นะคะถ้าเรามีติดบ้านไว้นะคะ คนละ อ่าห้าเข่งสิบเข่งหรือก็สามารถที่จะถอนหรือเด็ดมาทำกับข้าวได้ในครัวเรือนเราโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหอมที่ตลาด เพราะบางทีฉุกเฉินเนาะคือมันเป็นเวลาดึกแล้วอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปซื้อของที่ตลาดได้
จ้ะ
เราก็มีต้นหอมของเราปลูกไว้ติดบ้านไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะทำเมนูไหนๆเราก็สามารถที่จะไปเด็ดใบหอมของเรามาทำกับข้าวได้ตลอดนะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้กินต้นหอมที่ปลอดสารพิษนะคะ ซึ่งเราปลูกเองกับมือค่ะ
ค่ะ ถ้าวันนี้พี่รุนอยากเริ่มต้นปลูกต้องทำยังไงบ้างคะ ขั้นตอนแรกเลย
อันนี้ก็คือต้นพันธุ์หอมบั่วเลย ซึ่งอายุสองเดือนขึ้นไปนะคะ
จ้ะ
ที่ที่พร้อมที่จะไปเป็นแม่พันธุ์นะคะ
ค่ะ
ก็คือเราได้ต้นแบบนี้มา ให้เราแยกลำต้นของเขานะคะ กอหนึ่งจะมีหลายลำต้น
เดี๋ยวพี่ขอโฟกัสตรงนี้นะ
นะคะ แยกลำต้นของเขาออกเป็นหนึ่งลำต้นแบบนี้นะคะ
จ้ะ
แล้วเราก็ลงปลูกได้เลยค่ะ อ่า พี่ๆก็จะอาจจะตัดรากของเขานิดนึงนะคะ แต่ที่สวนนงอะนงปลูกเยอะนงไม่มีเวลาตัดรากนะคะ
อ๋อ คือตัดรากจะดีกว่าเนาะ
อ่า ก็คือรากเดิมมันไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ เขาจะงอกรากใหม่ขึ้นมา
จ้ะ
ที่สวนนะคะ ก็จะตัดใบแบบนี้
ค่ะ
นะคะ สาเหตุที่ต้องตัดใบเพราะว่าถ้าเราปลูกต้นยาวๆจะทำให้ต้นล้ม
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดออกมาใหม่ตรงกลางนะคะ จะมียอดออกมาแบบนี้ตรงกลาง เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตรงกลางลำต้น ยอดใหม่
จ้ะ
ใบเก่าใบใบเก่าของเขาที่เป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเหลืองแห้งไปในที่สุด ยอดใหม่ก็จะแทงขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ค่ะนงจะสาธิตวิธีการปลูกหอมบั่วเลยนะคะ
จ้ะ
ก็คือว่าความลึกของหอมบั่วเลยปลูกลึกประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วมือเรานะคะ อย่าเกิน สอง ข้อนิ้ว ก็คืออย่าให้ลึกมาก เดี๋ยวเขาจะตาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็อันดับแรก
พี่พี่พี่นงแป๊บนึงก่อน แล้วดินตรงนี้พี่รุต้องเตรียมดินยังไงต้องใส่อะไรก่อนไหม หรือว่าถ้าดินมันดีอยู่แล้วปลูกได้เลยคะ
ค่ะ ดินแปลงนี้ก็คือดีอยู่แล้ว แถวบ้านนงเขาเรียกว่าดินโพนนะคะ เอาหน้าดิน
จ้ะ ค่ะ
ที่มีการสะสมของใบไม้นะคะ ดินโพนมาใส่แปลงผัก
อ๋อ
นะคะ ถ้าเพื่อนๆดินตรงไหนไม่ดีนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินได้ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักใบไม้หมักนะคะ ปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ยเก่านะคะ ปุ๋ยคอกเก่า
จ้ะ
อย่างเช่นขี้วัวอย่างเงี้ยค่ะ ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่
ค่ะ
ผสมคลุกเคล้าสับเข้าไปในดินนะคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นถ้าพี่ๆมีฟางไว้คุมฟางนะคะ เราสามารถที่จะคุมฟางก่อนนะคะ คุมฟางก่อน คุมฟางก่อนแล้วค่อยรดน้ำหลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการเปิดฟางนิดนึงเพื่อที่จะปลูกต้นหอมลงไป การที่จะนำร่องต้นหอมนะคะ ใช้ไม้นำร่อง
จ้ะ
หรือว่าใช้นิ้วมือเรานะคะ ในการนำร่องลงไปแบบนี้นะคะ
ถ้าดินมันซุยอยู่แล้วก็เอานิ้วได้เนาะพี่รุนว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทำการบีบดินเข้าหาลำต้นแบบนี้เพื่อไม่ให้ล้มนะคะ สังเกตว่านงจะปลูกไม่ลึกนะคะ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือ
จ้ะ
หนึ่งข้อถึงสองข้อนิ้วมือ ระยะห่างก็คือหนึ่งคืบมือนะคะ เอามือเราวัดได้
ค่ะ
ถ้าปลูกถี่เกินไป จะทำให้เขาต้นเรียวแล้วก็หักไม่แข็งแรงนะคะ
อืม
ก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่าถ้าพี่ๆไม่มี ฟางคุมนะคะก็สามารถที่จะใช้แกบดิบ ที่ออกมาจากโรงสีที่เป็นแกบใหม่ๆขาวๆโรยทับด้านบนได้เลยนะคะแล้ว
เราเราใช้ฟางใช้แกลบดิบเพื่ออะไรคะพี่นง
เพื่อคุมหน้าดินไม่ให้แห้งค่ะ
อ๋อ
จะช่วยให้ดินไม่แข็งเกินไปเวลาเรารดน้ำถ้าใครไม่มีฟางไม่มีแกบดิบก็สามารถที่จะใช้ใบไม้พวกใบก้ามปูหรือใบไม้ร่วงลงมานะคะเอามาคลุมหน้าดินไว้ได้
อืม
ป้องกัน ดินไม่ให้แห้งหน้าดินไม่ให้แห้งนะคะหลังจากนั้นปลูกไปสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ใบเขาจะเหี่ยวเหลืองลงมาเรื่อยๆนะคะเขาก็จะแทงยอดใหม่ค่ะพี่อรุณตรงกลางๆค่ะจะแทงยอดขึ้นมา
จ้ะ อ๋อคือใบสี่ห้าใบแรกของมันนี้ก็จะเหี่ยวลงไปแล้วยอดใหม่มันก็จะเกิดขึ้นมาแทน
ใช่จ้ะ
จ้ะ
รากก็จะเริ่มงอกพอเกือบหนึ่งเดือนจะเห็นความงามที่สวยสดใสชัดเจนเราสามารถที่จะลอกกาบใบข้างล่างเขาช่วยเขาใบเหลืองทิ้งนะคะแล้วก็ใบเขียวๆเอาไปทำกับข้าวได้
อ๋อ จ้ะ
เท่านี้ค่ะ
แล้วก็
รดน้ำเช้าเย็นสวยรอด
รดน้ำเช้าเย็นแล้วเราต้องใส่ปุ๋ยอะไรไหมคะเพื่อให้มันงาม
อ่าถ้าเป็นสายชีวภาพสำหรับการปลูกกินนะคะพี่อรุณ
จ้ะ
หลังจากปลูกไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเราสามารถที่จะเอาปุ๋ยคอกมาโรยทับได้เลยขอให้เป็นปุ๋ยคอกเก่านะคะ
อืม จ้ะ
จากขี้วัวแห้งอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือใส่วางไว้เดี๋ยวเขาก็จะโดนน้ำเขาจะซึมลงไปในดิน
จ้ะแล้ว
แค่นั้นค่ะ
เราปลูกแค่นี้แล้วก็ใช้ฟางคลุมรดน้ำเช้าเย็นแล้วมันจะนานแค่ไหนเราถึงจะสามารถเก็บมาทำกับข้าวได้คะ
ใช่ค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนิดๆเห็นความสวยแล้วบางคนปลูกแค่หนึ่งเดือนก็สวย สวยเหมือนต้นหอมเท่าตลาดนะคะอยู่ในตลาด
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ปลูกแบบนี้ได้ตลอดปีไม่มีว่าฤดูไหนเลย
ใช่ค่ะใช่ถ้าสมมุติว่าเราทิ้งไว้ได้ สามสี่ เดือนลำต้นเขาแตกกอไปเยอะมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆลำต้นจะเล็กให้เราถอนขยายใหม่ทำเหมือนขั้นตอนแรกเหมือนวันนี้ค่ะ
มันจะประมาณกี่เดือนคะพี่นงที่มันจะเริ่มเหี่ยวเริ่มแก่เริ่มหมดอายุอะค่ะ
ประมาณสามเดือนขึ้นไป สามสี่เดือน
อ๋อ
คือจะแตกกอออกมาเยอะมากแล้วก็ลำต้นเล็กแล้วก็คือแก่เท่าไป
อืม
คือหลังจากสองเดือนไปถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่สวยเราทำความสะอาดกาบใบเหลืองๆให้เขาช่วยเขาลอกอยู่เรื่อยๆทั้งลอกทิ้งทั้งลอกไปกินนะคะหลังจากนั้นพอมันรู้สึกว่าไม่แก่แล้วดินมันก็จะหมดธาตุอาหารก็เตรียมดินใหม่ขยายออกไปเรื่อยๆ
อืม
เราก็จะมีหอมแบบถอนกินได้ค่ะพี่อรุณก็คือไม่ต้องห่วงแล้วต้องเด็ดแค่ใบมีหอมเยอะแล้วถอนได้เลยทีเนี้ยถอนไปกิน
อ๋อ จ้ะ พี่รุนเห็นคนปลูกเป็นแปลงแบบนี้เยอะพี่สงสัยว่าทำไมเวลาปลูกทำแปลงแบบนี้ จะต้องมีการยกร่องแบบนี้ครับพี่นง
ค่ะอ่าหอมหอมบัวเลยนะคะก็คือเขาชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะไม่ชอบน้ำขังการยกร่องแปลงขึ้นแบบนี้เพื่อรดน้ำเสร็จแล้วน้ำจะได้ไม่ขังในแปลงหอมจะได้ไม่เน่าหอมจะได้ไม่
อืม
หอมจะได้งามคือตรงไหนบริเวณน้ำขังหอมจะไม่งามจะไม่สวย
จ้า
นะคะการยกแปลงขึ้นแบบนี้เป็นธรรมชาติของพืชนะคะโดยเฉพาะหน้าฝนต้องยกแปลงให้สูงกว่านี้
ออืม
ค่ะเพื่อป้องกันน้ำขัง ถ้าพี่ๆเอาไปปลูกในครัวเรือนไว้กิน ก็แนะนำให้ปลูกใส่เข่ง เพราะว่าเข่งจะระบายน้ำได้ดี หรือเป็นพวกกล่องโฟมก็ให้เจาะรู
อ๋อ
เป็นพวกกระมังก็ให้เจาะรู
ค่ะ
ขออย่างหนึ่งวางกลางแจ้งตลอดทั้งวัน
จ้ะ หลังจากที่ปลูกหอมบั่วเลยมาเนี่ย มีเจอปัญหาหรือความยากในการปลูกหอมบั่วเลยไหมคะ
ความยากต้องเป็นแยกเป็นฤดูค่ะพี่อรุณ
จ้ะ
ยากที่สุดก็คือฤดูฝน เพราะว่าฤดูฝนอย่างที่นง ได้พูดไปได้กล่าวไปว่าเขาชอบน้ำแต่เขาไม่ชอบแฉะ น้ำขังเขาจะไม่ชอบ
อืม
ถ้าเราปลูกลงแปลงเหมือนนงอ่ะ ต้องยกแปลงขึ้นให้สูง สูงในที่นี้คือสูงเวลาฝนตกมาให้น้ำไหลผ่านได้ดี น้ำไม่ขังร่อง เขาจะงามงามเหมือนเดิมที่นงปลูกมานะคะ แปลงนี้แหละ
จ้ะจ้ะ
ส่วนฤดูอื่นถ้าเป็นฤดูร้อนก็จะมีปัญหาในเรื่องของหนอนแมลง
อ๋อ
พี่ๆสามารถที่จะใช้ สารป้องกันหรือว่าไล่แมลงอย่างเช่น ใบสะเดาหมักนะคะ พวกใบยาสูบหมัก พวกเหล้าขาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะไล่แมลงนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไม่เยอะในครัวเรือนเป็นกระถาง เราจะมองเห็นว่าหนอนมันลงแล้วก็ ทำลายหนอนไปได้นะคะไม่ต้องใช้ยาร่วมเก็บหนอนออกแค่นั้น
ก็คือเราหยิบออกเออ เนาะ อ๋อ แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วหน้าหนาวล่ะคะ มี
หน้าหนาวปัญหาไม่มีค่ะ มีแต่ปัญหา <laughs> ได้สวยเกินไป <laughs> ลำต้นใหญ่เกินไป
<laughs> อ๋อ คือถ้าฟังจากพี่นงนี่ก็ไม่ยากนะในการปลูกหอมบั่วเลย
ตามประสบการณ์หลังจากที่นงมาทำสวนได้ไม่ถึงปี ปลูกพืชมาหลายชนิด
จ้ะ
เปรียบเทียบในการปลูกพืชแล้วง่ายที่สุด นงว่าหอมบั่วเลยง่ายที่สุด
อืม
ง่ายกว่าพืชหลายๆชนิด อย่างเช่นใบแมงลัก โหระพา ไอ้พวกนี้ยากมาก ยากสำหรับนง
อืม
หอมบั่วเลยเปรียบเทียบกับพืชผักสวนครัวนงว่าง่ายที่สุด
อ๋อ
ง่ายที่สุดที่เคยปลูกมา
<laughs> จากที่เคยปลูกมาหลายอย่างเนาะจ้ะ
ใช่ หอมบั่วเลยพี่อรุณได้ต้นสดไปใช่ไหม พี่ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์หนึ่งก็ยังเอามาปลูกได้
จ้ะ
ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องเข้าตู้เย็น ทิ้งไว้ให้มันแห้งอ่ะ แล้วเอามากลับมาปลูกได้เลย
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ แล้วพี่นงหลังจากที่ปลูกหอมบั่วเลยมาเนี่ย พี่นงคิดว่าข้อดีของการปลูกหอมบั่วเลยในมุมมองของพี่นงอ่ะมันคืออะไรอะคะ
ข้อดีของการปลูกหอมบั่วเลยสำหรับนงนะคะ ก็คือข้อแรกปลูกง่าย ดูแลง่ายนะคะ ข้อสองก็คือเรามีผักไว้กินในครัวเรือนไม่ต้องกลับไปซื้อผักที่ตลาด ข้อสามก็คือพอนงปลูกเป็นอาชีพแบบนี้ก็คือนงไม่ต้องกลับไปซื้อต้นพันธุ์ซ้ำอีกแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องต้นพันธุ์เลย ข้อสี่คือนงทำเป็นอาชีพแล้ว คือนงมองว่ามันขายง่าย แล้วเรามีหอมขายอยู่ทุกฤดู ทุกฤดูเลยค่ะพี่อรุณ ขายได้ตลอดทั้งปีเพราะเพราะนงสามารถที่จะปลูกได้ทุกฤดูแล้วมันงาม
อื ม มันพอมันปลูกได้ตลอดทั้งปี มันก็ทำให้เราสามารถมีรายได้ต่อเนื่องทั้งปี
ใช่
จ้ะ พี่ถือว่ามันขายง่ายไหมคะหลังที่ปลูกมาแล้ว
อ่าสำหรับตัวนงนะคะนงมองว่าหอมบั่วเลยขายง่าย เพราะว่าทุกเมนูแทบทุกเมนูเลยต้องใช้หอมในการประกอบอาหารนะคะ
อืม
ก็คือหอมมันเป็นของกินต้นหอม
จ้ะ
เรารู้อยู่แล้วทุกครัวเรือนต้องกินหอม มันเลยทำให้มันตลาดไม่ตันอ่ะมันขายง่ายเรื่องการเอาไปประกอบอาหารนะคะ
จ้ะ ตอนที่เริ่มต้นปลูกไม่กลัวเหรอว่าจะไม่มีที่ขาย
ค่ะนงมองว่าอะไรที่มันเป็นของกิน มันกินแล้วมันก็หมดไปนะคะพี่อรุณ
จ้ะ
มันไม่ตัน เพราะเรากินอยู่ทุกวันทำอาหารอยู่ทุกวันนะคะ
ค่ะ
คือมองว่ามันไม่ตันตราบใดที่ยังมีคนซื้อ มันก็ยังขายได้ตราบใดที่ยังมีคนกิน เราก็ยังขายของได้เหมือนเดิม
อ๋อ ก็เลยไม่ได้เป็นกังวลที่ว่าปลูกมาแล้วพี่นงจะเอาไปขายไหนไม่ได้คิดตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ได้คิดค่ะ ขอให้เราปลูกแล้วมันงามสมบูรณ์
อืม
อันดับแรกนะคะ
แล้วพี่นงเริ่มทำการตลาดยังไง ทำไมถึงขายดีขนาดนี้
การตลาดของนงนะคะพี่อรุณ หลังจากที่นงปลูกแล้วนงได้ทดลองขายผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ ได้โพสต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ปลูกแหละโพสต์
อืม
story ไปเรื่อยๆโพสต์ว่าเราปลูกหอมชนิดนี้ โพสต์การเจริญเติบโตของเขาก็มีเพื่อนๆคอยติดตาม พอมันได้อายุที่จะพร้อมไปทำพันธุ์ต่อนงก็โพสต์ขาย พอขายได้แล้ว มันก็ไปต่อได้ เราก็เลยศึกษาแบบจริงจังว่าจะปลูกยังไงให้มันทันต่อความต้องการของลูกค้าอ่า
อ๋อค่ะ
ก็คือข้อดีของคนที่ทำตลาดออนไลน์ก็คือตลาดมันไม่ตันนะคะพี่อรุณมันขายได้เรื่อยๆ
จ้ะ
คืออยู่ทุกทิศทั่วประเทศมันส่งให้ได้หมดเลยนะคะพี่อรุณ
ค่ะ พอเขาเห็นพี่นงอ่ะอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆอยู่ใน Facebook แล้วก็พี่นงให้ความรู้วิธีการปลูกใน
ค่ะ
Facebook ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราเราทำอะไรเราก็ลงไปให้คนติดตาม Facebook ของพี่นงอ่ะได้เห็น แล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นว่ามีตัวตนจริงๆมีสวนจริงๆ
ค่ะ ใช่ใช่
ไม่ได้ไปก๊อปเอารูปภาพหรือวิดีโอคนอื่นมาถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้สามารถขายออนไลน์ได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
พี่นงถ้าวันนี้มีคนดูคลิปแล้วสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมสวนพี่นงมาได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะ พิกัดสวนนงจะอยู่ที่บ้านนนเมืองน้อย ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่จะมาก็คือโทรหานงก่อน ก็คือได้นัดเวลากันก่อน เพราะว่าบางทีเราอาจจะติดธุระส่วนตัวหรือว่าอยู่อีกสวนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็โทรก่อนนัดก่อนล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็
เบอร์โทร
อ่าเบอร์โทรของนงก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หก สี่ อีกช่องทางนะคะในการติดต่อก็จะเป็น Facebook ส่วนตัว
จ้า
อ่าชื่อ Facebook กัญญาพัฒน์ทองเรียงค่ะ ให้ไปส่องเฟซก่อนเนาะที่เป็นโพสต์ขายหอมบั่วเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของใครสะดวกทางไลน์ก็เพิ่มเพื่อนจากเบอร์มือถือได้เลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ข้อดีของ Facebook พี่นงก็คือว่าถ้าวันนี้เข้าไปส่องแล้วสนใจสามารถทัก message ทิ้งไว้ได้เนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าพี่นงว่างพี่นงก็จะไปตอบหรือติดต่อกลับได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือ add ไลน์ไว้เลย แล้วก็ถ้าพี่นงเห็นข้อความนั้นพี่นงก็จะติดต่อกลับเหมือนที่พี่รุน
ได้ค่ะ
add มา
ค่ะ
เนาะก็สามารถติดต่อนัดได้ เพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาเผื่อเข้ามาแล้วไม่เจอ
ได้ค่ะก็คือถ้าจะเข้ามาจริง
ประมาณนี้นะคะ
ๆ ก็ให้นัดนงก่อน
จ้าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นงมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสทางเพจเข้ามาดูอีกอาชีพหนึ่ง มันอาจจะเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตร วันนี้ขอบคุณพี่นงมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ